คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสำนักเลขเจาะใจลุงหวังสำนักนกตาทิพย์สำนักเจ้าพ่อปากแดงสำนักแม่ทำเนียนลอตเตอรี่สำนักขวัญใจรวยไวและสำนักม้าสีหมอกประจำงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ใจเย็นๆดูไปนะครับท่านผู้ชมครับแต่ละสำนักก็ให้เลขเด็ดกันมาทั้งนั้นครับไปดูสำนักแรกครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสำนักม้าสีหมอก วี ไอ พี ครับประจำงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามม้าสีหมอก วี ไอ พี ให้เลขเด่นเก้ารองสามมาชุดสองตัวบนล่าง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก สามสอง สามห้า สามหก สามเก้า แล้วชุดสามตัวเต็งโต๊ด ได้แก่แปด เก้าศูนย์ หนึ่ง เก้าสอง สี่ เก้าห้า ห้า เก้าหก เก้า สามสอง แปด สามห้า เจ็ด สามหก ศูนย์ สามเก้า ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามม้าสีหมอก วี ไอ พี ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักขวัญใจรวยไวครับท่านผู้ชมครับขวัญใจรวยไวงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามให้ชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ศูนย์ห้า สามห้า ห้าสี่ แปดห้า ครับ ขวัญใจรวยไวก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแอดจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักเจ้าพ่อปากแดงครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปแล้วนะครับเจ้าพ่อปากแดงงวดที่ผ่านมาให้เลขเด่นเจ็ดข้างบนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็งวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเจ้าพ่อปากแดงให้เลขโดดๆเด่นๆข้างบนเลขสอง ชุดสามตัวชุดเด่นสาม เก้า ห้า แล้วมีฝั่งเด่นเลขห้ารองเลขสามตรงนี้นะครับเด่นเลขห้าครับชุดสามตัวหก ห้า สองชุดสองตัวห้า สอง สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า ห้าแล้วฝั่งเลขรองสามชุดสามตัวสอง หนึ่ง สาม แล้วชุดสองตัวสาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม แปด แปด สามครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ จะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูเจ้าพ่อปากแดงอีกฉบับหนึ่งนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามฉบับนี้ก็ให้เลขเด่นสี่ตรงกลางมานะครับแล้วก็เลขรองเป็นเลขเจ็ดนะครับแล้วชุดสามตัวแปดสี่ศูนย์ แล้วชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า ชุดสามตัวนะครับได้แก่แปดสี่ศูนย์ ห้าสี่สาม ศูนย์สี่หก หนึ่งสี่แปด สองเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม สองเจ็ดเก้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับติดตามเจ้าพ่อปากแดงก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ จะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับท่านผู้ชมครับไปดูข้อมูล ของเลขเจาะใจลุงหวังครับนี่ก็เป็นผลงานของงวดสิบหกกันยายนที่ผ่านมา เลขเด่นแปดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่ศูนย์แปดสามครับเลขเจาะใจแปดเข้าไปแล้วนะครับเราตามงวด หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมากันแล้วครับ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขเจาะใจลุงหวัง ให้เลขสี่เลขเก้าเหนือใต้มานะครับเหนือใต้ได้เลยนะครับแต่เป็นเลขทะลุใจก็คือเลขเด่นเลขสี่ครับท่านผู้ชม แล้วชุดสองตัวได้แก่สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ชุดสามตัวขุมทรัพย์นะครับสอง สี่ ห้าครับท่านผู้ชมครับเน้นที่เลขสี่นะครับเลขสี่เป็นเลขเด่นเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเก้านะครับใช้ขึ้นบนลงใต้ได้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับจะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ ข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นข้อมูลของ นกตาทิพย์ครับท่านผู้ชมครับนกตาทิพย์ให้ข้อมูลบนอย่างเดียวนะครับโดดๆเด่นๆเลขสองนะครับเป็นเลขเด่นแล้วชุดสองตัวมาแคบมากครับแค่สี่ชุดเท่านั้นสองสอง สองสาม สองเจ็ด สองแปดครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ จะผ่านข้อมูลนี้ไปนะครับ ข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมครับ เป็นข้อมูลของ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ มีหลายสำนักมีหลายเลขนะครับให้มากันแบบเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับ สำนักแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับก็ให้สิบเลขเด็ดเลขดังงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มาทั้งหมดทั้งมวลสิบชุดนะครับ อันดับหนึ่ง หนึ่ง สาม อันดับสอง สอง แปด อันดับสาม สอง สาม อันดับสี่ ห้า เก้า อันดับห้า แปด เก้า อันดับหก สอง หก อันดับเจ็ด สอง ห้า อันดับแปด แปด ห้า อันดับเก้า หนึ่ง ศูนย์ อันดับสิบ สาม ศูนย์ ครับท่านผู้ชมครับ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ก็ให้มาแล้วนะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นของอาจารย์กกนะครับ ให้ชุดสามตัวมา เจ็ด สอง สาม ห้า หก สาม เก้า ห้า สี่ สาม แปด สี่ ชุดสองตัว สอง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ ระวังเบิ้ล สาม สาม และ สี่ สี่ ครับ มาทางนี้ครับเลขบอกลาภครับ เลขบน เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับ ชุดสองตัว เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ชุดสามตัว แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ เลขล่างให้เด่นหกมานะครับ ชุดสองตัว หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก สอง หก แปด แล้วก็หก หก ครับ มาฝั่งม้าสีหมอกนะครับ ให้เลขบนเด่นสองแล้วก็ห้านะครับ ชุดสองตัว สอง สาม สอง หก หก สาม ห้า หก ล่างเด่นสาม แล้วก็รองแปดนะครับ ชุดสองตัว ศูนย์ สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า แปด ครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ก็จะให้ชุดเลขเด่น เลขดังประจำงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาทั้งหมดทั้งมวล สิบ ชุดนะครับ แอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับ ที่นำเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย กันทุกๆคนเลยนะครับ ในงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ